สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคมนะคะสำหรับวันนี้ราคาทองก็มีการย่อตัวลงมานะคะ เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 1,323 ถึง 1,334 โดยปัจจัยที่มีผลกระทบก็อย่างเช่นค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง เงินบาทที่อ่อนค่าลง อันนี้เป็นปัจจัยบวกนะคะ แต่ปัจจัยลบก็คือราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงมานะคะ มีข่าวเศรษฐกิจที่เป็นข่าวลบๆออกมาจากทางจีนนะคะ อย่างเช่นการปิดโรงงานที่มีอุปทานส่วนเกินนะคะ การตรวจสอบการขาดดุลการคลังของรัฐบาลท้องถิ่นของจีน ที่มียอดขาดดุลสูงมากนะคะ ยอดหนี้สูงมาก แล้วก็รัฐบาลกลางเข้าไปตรวจสอบ สำหรับประเด็นในสัปดาห์นี้ที่ต้องติดตามก็มีการประชุม FOMC ของสหรัฐนะคะ 30-31 กรกฎาคม การประชุมธนาคารกลางยุโรปนะคะ วันที่ 1 วันที่ 2 สิงหาคมนะคะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจ ในสัปดาห์นี้นะคะ ที่จะประกาศของสหรัฐเนี่ยมีออกมาค่อนข้างมากนะคะ เช่น GDP ไตรมาส 2 วันพุธนะคะ แล้วก็ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรวันศุกร์ ส่วนภาพทางเทคนิคในระยะสั้นนะคะ เรามองว่า ภาพกราฟในราย 4 ชั่วโมงนะคะ 240 นาทีเนี่ย ราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ เส้น moving average 400 ไปได้นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะย่อตัวลงมานะคะ RSI ก็ทำจุดสูงสุดเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแนวโน้มระยะสั้นก็มองว่าน่าจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะต้องติดตามคืนนี้นะคะ ก็มียอดขายบ้านรอปิดการขายนะคะ ในช่วง 3 ทุ่ม ก็มองภาพว่า วันนี้ราคามีโอกาสย่อตัวลงมาก่อนนะคะ ก็มีแนวรับที่บริเวณ 1,315 แล้วก็ถัดมา 1,310 นะคะ แนวต้านที่บริเวณ 1,335 แล้วก็ 1,340 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ